สวัสดีครับ พี่แตนนะครับบริครัวสาวรุ่นที่หกครับ
พี่แป้งนะคะเยาวชนสร้างชาติรุ่นที่หนึ่งค่ะ
ว้าวนะครับ ทุกๆความสามารถทุกๆความสร้างสรรค์
ยังรอให้เราค้นหาเพราะนี่คือรายการเยาวชนดีเก่งกล้า
ว้าวนะครับผม อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะครับใครหลายคนที่ติดตามมาห้าแล้วนะครับยังอยู่ในช่วงต้นๆอยู่เชื่อว่าจะเป็นร้อย
แล้วค่ะ
อี พี แน่ๆนะครับรายการนี้ <laughs> อี พี ที่ห้าแล้วนะครับและแน่นอนพบกับเราทั้งสองคนนะครับก็ต้องพบกับความสามารถของพี่ๆเยาวชนนะครับหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็น
ร้องเล่นเต้นทุกๆความสามารถที่ทุกคนอยากแสดงออกทุกๆความสร้างสรรค์ที่อยากโชว์นะคะสามารถส่งมาได้ณที่ NBI Youth Club เลยค่ะ
แน่นอนนะครับเราจะไปหาถึงที่เลยเนาะส่งมาเราไปหาถึงที่ด้วยนะครับและแน่นอนนะเรารายการของเรานะครับเยาวชนดี เก่งกล้านะครับ
แล้วค่ะ
ดีดียังไงนะครับพี่แป้ง
ดีก็คือเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตนค่ะพี่แตง
อ้าวเก่งล่ะเก่ง
เก่งก็คือใช้ความรู้ความสามารถของตนอย่างเต็มศักยภาพเพื่อส่วนรวมค่ะ
สุดยอดเลยกล้าล่ะกล้า
ก็คือกล้ายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องดีงามนั่นเองค่ะพี่แตง
ว้าวนะครับที่สำคัญเนาะอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ NBI Youth Club และรายการของเราเยาวชนดีเก่งกล้านะครับอย่าลืมกดและทุกๆวันหกโมงเย็นนะครับจะมีอ่ารายการดีๆให้มาเรามาชมกันทุกๆวันเลยนะครับ แน่นอนว่าเราสองคนนะครับพบกับเราก็ต้องพบกับความสามารถที่สร้างสรรค์แน่นอนนะครับ คุณแป้ง
ค่ะพี่แตงแล้ววันนี้เราจะไปกันที่ภาคไหนจังหวัดไหนกันคะเนี่ย
ครั้งที่แล้วเราไปภาคใต้มาแล้วกลิ่นไอความเป็นทะเลอยู่กับเรา นะครับ
อ่า
และครั้งนี้เราก็ได้มีโอกาสนั่งรถแทรกเตอร์นะฮะจากภาคใต้ <laughs> ขึ้นมาอีกภาคหนึ่งนะฮะเป็นภาคเป็นภาคที่ อ่าเป็นภาคอีสานบ้างนะครับ จังหวัดนี้เลยนะครับจังหวัดนี้เลยจังหวัดที่ยิ่งใหญ่มาก
ว้าว
ชื่อยิ่งใหญ่มากจังหวัดมหาสารคาม
โอ้โห
ว้า
ค่ะ
จะเป็นใครนะครับเป็นความสามารถของพี่ๆเยาวชนรุ่นที่เก้านั่นเองรุ่นที่เก้านะครับ เขาเขามีความสามารถด้านไหนนะครับพี่แป้ง
เขานะคะพี่แตงเขาเขาเรียกว่าเขาสามารถแต่งเพลงแล้วบทเพลงนี้นะคะสำคัญมากค่ะพี่แตงเขาแต่งบทเพลงนี้เพื่อพี่ๆเขาเรียกว่าเพื่อพี่ๆเยาวชนอ่าสื่อถึงพี่ๆเยาวชนด้วย
ครับ อืมพี่ได้มีโอกาสฟังคร่าวๆมาแล้วนะฮะแน่นอนฟังแล้วนะมีโอกาสเพิ่มเติมกำลังใจด้วยอ่าจะเป็นเพลงเกี่ยวกับ
แล้วแล้ว
อะไรหรือเปล่าเราไม่รู้นะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญคือมันมีความแปลกใหม่ตรงที่ว่าเขามีการเรียกว่าถ้าแป้งจำไม่ผิดนะมันได้ยินเสียงคุยคุยหรือเปล่าเสียงแบบเอามาผสม
อ่า อ่า
เองอะค่ะเพราะมาก
มีขลุ่ยด้วยมีเขาเรียกว่าอะไรนะ อีสานอ่ะคล้ายๆพิณมั้งอ่าหลายเครื่องดนตรีเลย นะครับ และแน่นอนนะวันนี้เองเรา เป็นเขาเป็นพี่มาจากที่ไหนนะฮะรุ่นเยาวชนสร้างชาติรุ่นไหนนะพี่แป้ง
อ่ะอยากรู้แล้วใช่ไหมคะพี่แตง
เกิดเกินชื่อเขานิดนึง อยากรู้อยากรู้เขาเป็นใครมาจากไหน
อยากรู้แล้วนะคะถ้าอยากรู้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปพบกับพี่คนนี้กันเลยค่ะคือพี่บอลเยาวชนสร้างชาติรุ่นที่เก้าจากโรงเรียนเสือโก้งวิทยาสรรค์จังหวัดมหาสารคาม ถ้าพร้อม
ว้าว
ไปชมกันเลยค่ะ
ไปเลยครับไปดูเลยเป็นยังไงบ้าง
ความเป็นจริงที่ก้าวเดินต้องเผชิญเรื่องราวอีกมากมาย มองดูคนรอบๆกายก็ช่างไร้ ซึ่งความดี วันที่เราได้พบกันก็เปลี่ยนแปรผันความคิดไปสิ้นดี ความมืดมิดในใจมีก็เปลี่ยนเป็นแสงสว่างนำทางเดิน เราเยาวชนพร้อมสร้างตนสร้างคนให้ดี เพื่อไทยเรานี้สามัคคีและเป็นหนึ่งเดียว เราจะพร้อมจับมือกัน ร่วมสร้างฝันสร้างไทยของเรา ดีเก่งกล้าและอารยา หัวใจพร้อมไปด้วยธรรมะ เยาวชนคนดี มีอุดมการณ์ที่นำวิธี ให้ชีวิตเราไปในทางที่ดี ร่วมสร้างไทยเรานี้ด้วยเราทุกคน ดีเก่งกล้าและอารยา หัวใจพร้อมไปด้วยธรรมะ เยาวชนคนดี มีอุดมการณ์ที่นำวิธี ให้ชีวิตเราไปในทางที่ดี ร่วมสร้างไทยเรานี้ด้วยเราทุกคน Uh, put your hands up. Welcome to N B I Youth Club Yo พวกเรามีความคิดที่ใหญ่โต เราจะมาสร้างชาติแบบไม่คุยโว Inspiration to get อย่างกับแลมโบ เราคือนกที่บินอยู่บนท้องฟ้า บินฝ่าเหวลู่ลมแบบไม่เหนื่อยล้า พวกเรามีอุดมการณ์ที่แข็งกล้า เราจะพาชาติไทยเดินไปในข้างหน้า ถึงเหน็ดเหนื่อยสักแค่ไหนจะไม่ท้อแท้ เยาวชนคนอย่างเราต้องไม่มีคำว่าแพ้ เราจะสู้ไปข้างหน้าด้วยความแน่วแน่ เชือกมัดแน่นยังไงก็ยังมีทางแก้ ดีเกรงกล้าคือคำปฏิญาณของเรา จะไม่ให้ความชั่วมันมายึดเอา จงปล่อยปะเลยผ่านให้มันเหมือนเงา ให้เอาสามคำเหล่านี้ยึดมั่นในใจเรา ดีเก่งกล้าและอารยา หัวใจพร้อมไปด้วยธรรมะ เยาวชนคนดี มีอุดมการณ์ที่นำวิธี ให้ชีวิตเราไปในทางที่ดี ด้วยชาติไทยเรานี้ด้วยเราทุกคน
ว้าวนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับ ความสามารถของพี่บอลของเรานะครับ พี่ๆเยาวชนรุ่นเก้านี้นะฮะ แน่นอนว่าแต่งเพลงขึ้นมาเนี่ยทำให้เราเองเนี่ยได้มีกำลังใจเนาะเราเนี่ยต้องดีเก่งกล้านะครับ ในการสร้างชมรมเยาวชนของเรานะครับ ให้สำเร็จนะครับ แล้วก็นะฮะความสามารถหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็นมีเสียงขลุ่ยเสียงพิณและกระแสดนตรีต่างๆนะคือพี่บอลนะแต่งเองหมดเลยนะนะครับ ฟังแล้วรู้สึกชื่นใจมาก ความรู้ไม่ธรรมดานะฮะเรียกว่าความสามารถไม่ธรรมดาฟังแล้วแบบชื่นใจมากใช่ไหมครับพี่แป้ง
ใช่ค่ะพี่แตงไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ และพี่ๆเยาวชนที่อยู่ทางบ้านนะคะ ถ้าพี่ๆเยาวชนนะคะ ใครที่มีความสามารถนะคะ อย่าเก็บไว้คนเดียวค่ะ ส่งมาได้ที่นี่เลย
ใช่ใช่
NBI Youth Club ค่ะ และพี่แตงคะไม่ว่าพี่ๆเยาวชนของเรานะคะ
อืม
จะอยู่ที่จังหวัดไหน ภาคไหนอำเภอไหนตำบลไหน ทุกๆพื้นที่ทั่วไทยนะคะ เพียงแค่ทำไมคะพี่แตง
แค่มีความสามารถนะครับ เราเองเนี่ยจะไปหาถึงที่เลยเคาะประตูเรียกอย่าเรียกที่บ้านเลยนะครับ ไปเลยว่าเป็นยังไงบ้างสวัสดีไหมอ่าเราจะไปหาก็ถึงที่เลยพี่แป้ง
ค่ะพี่แตงและสัปดาห์หน้านะคะ
นะ
จะเป็นใครนะคะพี่แตงเราต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นพี่ๆเยาวชนนะคะจากจังหวัดไหน
อ่า โอ้สัปดาห์นี้
แล้วเป็นพี่ๆเยาวชนรุ่นไหน
สัปดาห์นี้หมดเวลาแล้ว
เราลุ้นกันนะคะ
ว้าว โอ้ยหมดเวลาเร็วจังเลยนะครับ เราก็ลุ้นเหมือนกันจะเป็นจังหวัดไหนที่ไหนภาคไหนนะครับ เพราะเราก็ยังไม่รู้ครับ
ใช่
<laughs> และเราจะไปรู้ด้วยกันว่าจะเป็นใครแน่แน่แน่นอนครับ ใครเองเนาะที่ชอบเสียงเพลงนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับหกโมงเย็นนะครับ รายการบทเพลงเยาวชนสร้างชาตินะครับ จะมีบทเพลงเพราะๆจากพี่เยาวชนนะครับ มานำบทเพลงที่ดีมานำให้เราฟังนั่นเองนะครับพรุ่งนี้นะครับหกโมงนะครับแป้ง
ค่ะและที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ NBI Youth Club ค่ะ
ครับ
อย่าลืมที่กระดิ่งติ้งติ้งติ้งด้วยนะคะ เพราะว่าอะไรคะพี่แตง เพราะว่าจะได้ไม่พลาด
ติ๊ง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  เพราะว่า
รายการจากช่องของเรานะคะ ทุกๆวันนะคะหกโมงเย็นค่ะ อ่า
ครับผม
และสำหรับสัปดาห์นี้นะคะพี่แตง เวลาของเราสองคนก็
ว้าว
เหลือ
หมดแล้วเนาะเสียดายจังเลย
ใช่หมดแล้ว ใช่แล้วค่ะพี่แตงสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เวลาของเราสองคนก็หมดลงแล้วนะคะ และเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อน
ครับ
พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี หน้าวันจันทร์เหมือนเดิมหกโมงเย็นเจอกัน